หงคำปลิว
หงคำปิวนี่ได้ถ้วยพระราชทานมาเมื่อวานนี้แหละ
โอ้โหแม่ แต่ว่า เทพมาลัยทองจากถ้วยขอเมื่อวานนี้ขึ้นมาชิงถ้วยกอนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ววันนี้
ใช่ มีการพัฒนาขึ้นเยอะ
ไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่รู้ว่าวันนี้เทพมาลัยทองจะยอมไหม
ดูว่า
เทพมาลัยทองนี่จะกอดคอหอมแก้ม หงคำปิวได้หรือไม่ได้
นิ่งละโว้ย
แม่พอกล้าดูด้วยนะเรือปล่อยไหม
ส่งซิกด้วย เพราะว่ากล้องของ Phailin เนี่ยไปจับอยู่ที่ทุ่นจุดปล่อยแล้วครับเดี๋ยวออกมาเราจะเห็นตอนนี้เรามองอะไรไม่เห็น
ดูตั้งแต่อาศัย
ถึง
Phailin บินเที่ยว
ใช่ ถึงตาจะดีขนาดไหนก็มองไม่เห็นไม่ต้องเอาน้ำมันหมีมาหยอด
ใช่
<laughs> โอ้ย
แข่งเหืออยู่ไสผมมืดผมเป็นงานแข่งเหือจักเถื่อ ไป101 7หัวเมืองเราไปภาคก็ได้
หนึ่งละโว้ย
ใกล้แล้ว
บอกว่าคู่ปิดกองเรือดังประเภทไม่เกิน30 ฝีพาย
ออ ก มาแล้
ออกมาพร้อมกับความมืดคู่ชิงชนะเลิศเรือประเภทไม่เกิน30ฝีพายนะองค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายในวันนี้บอกว่าดูว่าใครจะเป็นแชมป์เรือประเภทไม่เกิน30ฝีพายประจำปีพุทธศักราช
ว
2565 ระหว่างเรือหงคำปิวอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับเรือเทพมาลัยทองเทพมาลัยทองจากตำบลไข่สีอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินไล่บดไล่บี้ขยี้กันออกมาอยู่ขนาดนี้ออกมาได้ประมาณ100 เมตรหัวเรือยังคู่ขี้ยังสูสีดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่ามองไม่เห็นเว้ย
โอ้ยอะไรไว้เรือยังเท่ากันอยู่นะยังคู่ขี้สูสีหนีกันไม่ออกบอกไม่ถูกยังนัวเนียนัวเนียเหมือนผัวเมียตีกันอยู่ในมุ้งยังไล่กันขึ้นมาอยู่พลิกไปพลิกมาเหมือนกับปิ้งกล้วยยังไล่กันขึ้นมาอยู่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่หงกับปิวดูแล้วหงกับปิวกระชากลากตัวได้เปรียบในจี้มาติดเทพมาลาทองจี้ขึ้นมา
จี้ขึ้นมาครึ่งสนามแล้วพี่น้ องของเชียร์พี่น้องหงคำปิวพี่น้องเทพมาลัยทองลุกขึ้นมาเชียร์กันเลยเว้ยปรบมือพือผ้าตีคู่ถังกระมังฝาหม้อมาเชียร์กันบอกว่าคู่นี้ปิดกองคู่นี้ปิดกองเรือแดงขององค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวงท่านนายกบอกว่าจะให้กำลังใจทั้งสองทีมไล่บอลไล่ไปขยี้กันออกมาอยู่ขณะนี้ดูร่องน้ำสีแดงหงคำปิวเริ่มพยายามจะเหินแล้วว่าจะเหินได้หรือไม่ได้เทพมาลัยทองไล่ไปจะกอดคอจะหอมแก้มได้หรือไม่ได้
จะได้หรือไม่ได้ท่านนายกกอบว่าพวกมันในวันนี้สุดยอดจริงๆยังไล่กันขึ้นมาอยู่หงคำปิวว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่เทพมาลัยทองได้เปรียบนี่จี้มาติดจี้ขึ้นมาหงคำปิวจี้ขึ้นมามาลัยทองกระชากลากตัวหนีมานิดๆเลย
อีก180 เมตรสุดท้ายดูนะลักษณะนี้บอกว่าทีมเรือน่าจะรู้กันว่าแข่งมาทั้งวันพละกำลังก็อ่อนล้าลงไปหงคำปิวก็พายแรงแซงหนีมาได้เปรียบอยู่นิดๆว่าไงเทพมาลัยทองเทพมาลัยทองบอกว่ายังไม่ท้อไม่แท้พายแรงจะแซงอยู่มาลัยทอง
มาลัยทอง
คำปิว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 
มาลัยทอง
และแล้วเรือทั้งสองลำก็เข้าเส้นชัย
โอ้ มา
เข้าเส้นชัยด้วยความปลอดภัยสง่างาม
ความมันนี่มอบเลยนะท่านนายก
ผลการตัดสินคณะกรรมการ ชักธงสี
สี
สี สี
กรรมการ
ครับผลการแข่งขันเรือคู่ชิงชนะเลิศประเภท 30 ฝีพายประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยองค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวง
ใช่
เรือที่ชนะเป็นแชมป์ปีนี้ได้แก่เรือร่องน้ำสีแด
ได้แก่เรือ แดง
ง
เรือ
ห้อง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 ขับปิว
เรือ